วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือพระราชทาน สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เล่ม สี่สิบสอง ให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่เข้ารับมอบหนังสือพระราชทานจำนวน สามร้อยสามสิบหก แห่ง โดยมีคณะผู้บริหารผู้แทนสถานศึกษาครูและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง สำหรับหนังสือสารานุกรมพิมพ์ขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปัจจุบันรวม สี่สิบสอง เล่ม เป็นสารานุกรมภาษาไทย จัดทำขึ้นเป็นรูปเล่มโดยมีเนื้อหาบางส่วนเผยแพร่ในระบบออนไลน์ อีบุ๊ก เป็นสารานุกรมไทยแบบเป็นชุดเน้นความรู้ที่เกิดขึ้นและใช้อยู่ในประเทศไทย เพื่อให้คนไทยทุกเพศทุกวัยได้มีโอกาสได้อ่าน แต่ละเล่มรวบรวมเนื้อหาเรื่องราวจากหลากหลายสาขาวิชา เนื้อหาของเรื่องราวต่างๆ เรียบเรียงให้เหมาะสมกับ สาม ระดับความรู้ ได้แก่เด็กรุ่นเด็ก เด็กรุ่นกลาง และเด็กรุ่นใหญ่ รวมทั้งผู้ใหญ่ทั่วไปที่สนใจ แต่ละเรื่องเริ่มต้นด้วยเนื้อหาของระดับเด็กเล็ก ตามด้วยเนื้อหาของรุ่นกลาง และรุ่นใหญ่ตามลำดับทั้งนี้เพื่อขยายผลเผยแพร่เรื่องราวของพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชปณิธานให้ประชาชนในทุกจังหวัด ทุกอำเภอตำบลหมู่บ้านได้รับรู้รับทราบ ซึ่งจะทำให้ทั้งผู้ปกครองครูอาจารย์และเด็กเยาวชน ได้มีโอกาสแสวงหาองค์ความรู้ที่แตกต่างหลากหลายต่อไป
ยืนหน้าติดหน้าเวที